จักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพแบ่งปันพระพรกับพี่น้องค่ะ
ขอบคุณครับตบมือ เรายังสู้อยู่ใช่ไหมครับ ไม่เหนื่อยนะ เอเมนไหมครับ เอเมน เอ่อ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำพยานชีวิตนะครับ อาจารย์กวางเนี่ยมาเชื่อพระเจ้าประมาณหกปี นะครับ เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย แล้วก็ มากับลูกสาว แล้วก็ในคริสตจักรเราเนี่ยก็เชื่อเรื่องการสร้างสาวก ดังนั้นเราก็สร้างลูกสาวเขาเติบโต เข้มแข็งในติดการติดตามพระเจ้า ในคริสตจักรเด็กก็จะมีเด็กอยู่ประมาณสัก ห้าหกสิบ คน แล้วมีกลุ่มทีนกลุ่มวัยรุ่นอยู่ประมาณสัก เท่าไหร่ แปดสิบหรือร้อยคนได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เด็กๆก็เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าอย่างแข็งแรง ตอนเริ่มต้นเนี่ยเด็กไม่เยอะหรอกครับ หลายปีก่อนเนี่ยเด็กมีประมาณสิบกว่าคนเท่านั้นเอง นะครับ แต่ว่าเราก็ หนุนใจเด็กๆให้เติบโตกับพระเจ้าอย่างแข็งแรง นะครับ ดังนั้น เอ่อ อยากหนุนใจพี่น้องนะให้สร้างลูกของเราหลานๆเติบโตอย่างแข็งแรงในทางของพระเจ้า แล้วก็ กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ เอ่อ พ่อแม่หลายคนนะครับ ก็มีสันติสุข เพราะว่า บางที ทำงานเก่งมาก ทุกอย่างหารายได้ทุกอย่างดี แต่พอเรื่องลูกแล้วก็โอ้โห พูดยาก <laughs> พอลูกวัยรุ่นแล้วก็กังวลบ้างอะไรบ้างนะ ก็เลยหนุนใจเขาให้ เอ่อ คือการสร้างสาวกไม่ใช่แค่เรื่องของฝ่ายวิญญาณอย่างเดียว การสร้างสาวกเริ่มต้นที่ครอบครัว นะ เราก็หนุนใจเขาให้ครอบครัวเนี่ยแข็งแรงกับพระเจ้า การดูแลลูกต่างๆให้เข้มแข็ง ก็ปรากฏว่าก็เมื่อเรามีแนวทางที่ชัดเจน ก็เห็นถึงพระเจ้าก็ทรงอวยพร นะ เด็กๆในคริสตจักรก็เติบโตแข็งแรง นะครับ แล้วก็มีการศึกษาที่ดี นะครับ แล้วก็เราก็แนะนำเรื่องการเรียนการศึกษาต่างๆ เด็กคนไหนไม่มีเงิน เราก็พยายามหาทุนให้ นะครับ เด็กบางคนยากจน เราก็รู้อยู่ว่า เอ่อ ไม่ให้เขาแบกอยู่คนเดียว เราก็ช่วยกันนะครับ ในคริสตจักร ดังนั้นในคริสตจักรก็ เอ่อสนใจเรื่องเด็กเป็นพิเศษนะครับ แทนที่เราจะเอาเงินไปลงทุนเรื่องอื่นมากมาย เราก็จะลงทุนกับการสร้างชีวิตของเด็ก ดังนั้นเนี่ยฝากพี่น้องอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ด้วยนะครับ นะให้เห็น เอ่อ สิ่งนี้เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นทั่วประเทศไทยของเรา นะครับ ให้เห็นการสร้างคนรุ่นใหม่ๆที่เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้านะครับ ก็ในบทที่สี่เนี่ยครับ เอ่อ กับบทที่ห้าเนี่ยผมไปสั้นๆแล้วก็รวดเร็วนะครับ เพราะว่า เอ่อ มันเป็นเรื่องที่พี่น้อง เอ่อ จะได้รับพระพรนะ ก็คือว่า กุญแจ เอ่อ บทที่สี่เนี่ยพูดถึงการจุดไฟขึ้นมาใหม่ อันที่จริงเนี่ยเรามนุษย์เนี่ยมันมีทั้งขึ้นขึ้นลงลงบางครั้ง บางทีเราก็ตื่นเต้นชื่นชมยินดี แต่บางครั้งเราเจอปัญหาอุปสรรคล้มเหลวบ้าง ผิดพลาดบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติชีวิตมนุษย์ บางครั้งเราก็รู้สึกอ่อนกำลังบ้าง แต่ว่าพระคัมภีร์เขียนไว้บอกว่าอะไรครับ เราเป็นภาชนะดิน ภาชนะดินนี่คืออะไร ภาชนะดินนี่คือว่าบางทีมันแตกหักง่าย บางทีมันบอกว่าเราเปรียบเหมือนภาชนะดินแล้วแตกหักง่ายนะครับ พระคัมภีร์บอกว่ามีภาชนะหลายอย่างใช่ไหมครับ ในบ้านมีภาชนะทองภาชนะเงิน แต่บางทีพระคัมภีร์บอกมีบางภาชนะเป็นภาชนะดินก็คือมันคือมันแตกหักง่าย มันดูเหมือนอ่อนแอ แต่ถ้าความอ่อนแอเนี่ยว่าแต่เรามีของมีค่าอยู่ในภาชนะดิน ของมีค่านั้นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ของมีค่านั้นคือฤทธิ์เดชของพระเจ้า ดังนั้นท่ามกลางความอ่อนแอของเราเรามีฤทธิ์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรา ดังนั้นดังนั้นเองเมื่อเราพูดถึงความที่พระเจ้าจะจุดไฟเราขึ้นมาใหม่ คือพระเจ้าต้องการจะใช้เรา พี่น้องครับนะครับเขาบอกว่าคนที่หมดไฟคืออะไรครับ คือบางทีกังวลมากเกินไปเครียดใช่ไหมครับ หมดไฟ หรือบางทีขาดสันติสุขนะครับ ขาดสันติสุข ขาดความชื่นชมยินดี มีความเครียดต่างๆ สิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นเรื่องของการสะสมมาเป็นเวลานาน ดังนั้นเองเนี่ย เมื่อเราพูดถึงการเป็นสาวกเนี่ย พระคัมภีร์ไม่ได้เพียงแค่เป็นสาวกพิสูจน์ตัวเองว่าแข็งแรงภายนอกเท่านั้น แต่พระองค์ต้องการเปลี่ยนจิตใจภายในเราใหม่ ดังนั้นการจุดไฟขึ้นมาใหม่คืออะไรครับ ก็คือการที่พระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยเป็นคริสเตียนที่แข็งแรงทั้งจิตใจภายใน ทั้งการดำเนินชีวิตภายนอก ซึ่งมาโดยพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำงานผ่านชีวิตของเรา ดังนั้นสิ่งที่เราจะควรขอพระเจ้าอยู่เสมอก็คือว่าขอพระเจ้าให้เรามีสันติสุขและความชื่นชมยินดีทุกวัน เอเมนไหมพี่น้อง
Amen.
แล้วมันเป็นไปได้ไหมครับ ที่เราจะแม้เราเผชิญปัญหาเนี่ยเราสามารถมีสันติสุขและความชื่นชมยินดีได้นะครับ
Amen.
อันที่สองคือขอพระเจ้าที่เราจะไม่เหมือนกับสูญเสียทางออก สูญเสียเป้าหมายชีวิตนะครับ เรามีทางออกในชีวิต ดังนั้นเนี่ยกุญแจสี่ประการที่ผมจะพูดก็คือว่าประการแรกก็คือเราจะต้องมีเข็มทิศชีวิตที่ถูกต้องนะครับ มีเข็มทิศชีวิตที่ถูกต้องมีเป้าหมายอย่างที่ถูกต้อง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามเรามีเป้าหมายผิดใช่ไหมครับ ก็จะทำให้เราเดินทางผิดนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยสิ่งแรกที่เราควรจะคิดคือปรับเข็มทิศความคิดที่ถูกต้อง เป้าหมายที่ถูกต้อง จิตใจที่ถูกต้อง สิ่งเหล่านี้นะครับ มาจากกระบวนการที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็นสาวกของพระองค์ สาวกที่ดีเนี่ยนะพี่น้องครับ ไม่ได้หมายความว่าเป็นสาวกที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดเลยนะครับ แต่ท่ามกลางสิ่งที่เราผิดพลาดไปบ้างเนี่ย พระเจ้าต้องการให้เราเรียนรู้ที่จะกลับมาปรับชีวิตของเราใหม่ทุกๆวัน เอเมนไหมพี่น้อง
Amen.
แล้วก็มีคำกล่าวไว้บอกว่าข่าวประเสริฐมาถึงชีวิตของเราไม่ใช่วันแรกที่เราเชื่อพระเจ้าเท่านั้น แต่ข่าวประเสริฐของพระเจ้าเกิดขึ้นทุกๆวันในชีวิตของเรา
Amen.
และข่าวประเสริฐมีทุกวันในชีวิตของเราได้ เมื่อเราต้อนรับพระเยซู ดังนั้นการปรับเข็มทิศของเรานั้นคืออะไรครับ คือไม่ได้บอกว่า ไม่ใช่บอกว่าเราปรับเพื่อจะให้เข้ากับความชอบของเรา นะครับ การปรับเข็มทิศไม่ได้ปรับเท่ากับความชอบของเรา แต่การปรับเข็มทิศคือการมุมมองที่เรามีเหมือนอย่างที่พระเจ้าอยากให้เรามอง และเมื่อไหร่ก็ตามเราปรับความคิดของเราตามพระวจนะของพระเจ้า เราปรับความคิดของเราตามการทรงนำของพระเจ้าเนี่ย เราก็จะเห็นมุมมองใหม่ๆ เราจะมีทางออกใหม่ๆ เอเมนไหมครับพี่น้องครับ และผมทราบว่าอาจารย์เมย์สอนเรื่องการบริหารการเงินนี่ผมเห็นด้วยอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าในคริสตจักรของเราเองเราก็หนุนใจเรื่องนี้ด้วยว่า ในท่ามกลางที่มีหนี้สินมากมายนะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยเราขอพระเจ้าที่คนจะปรับ จิตใจใหม่ ปรับความคิดใหม่ นะครับ แล้วก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราด้วย ดังนั้นเนี่ยเราจึงเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้พี่น้องครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราหมดไฟพระเจ้าจะจุดไฟเราขึ้นมาใหม่ได้ เห็นไหมครับ ไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยไม่ได้มาเพียงแค่ปรากฏการณ์ภายนอกเท่านั้นนะครับ แต่ไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์มาสำคัญที่สุดคือ การเปลี่ยนแปลงข้างใน นะครับ การเปลี่ยนแปลงข้างในนี่เป็นสิ่งแรกเลย ถ้าพี่น้องดูในพระคัมภีร์นะ พระคัมภีร์เขียนชัดเจนเลยว่าเมื่อเรามี พระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตแล้วเนี่ย เราจะอะไรครับ รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ จิตใจใหม่นั้นการที่พระเจ้าจะเปลี่ยนใจเราใหม่เนี่ยจึงสำคัญมาก เปลี่ยนความคิดเราใหม่สำคัญมากแต่ว่าพระองค์ต้องการเปลี่ยนเราไปตามความคิดของพระเจ้า และพระคัมภีร์คือ ความจริงที่เป็นความจริงสมบูรณ์ ไม่ใช่ความเท็จใช่ไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนไปตามความจริงของพระเจ้า เราก็จะมั่นใจได้ว่าเราเดินในความจริงของพระองค์ และสัจจะจะทำให้เราเป็นไทย ดังนั้นวันนี้นะครับ ก็อยากหนุนใจพี่น้องว่าประการแรกคือเราให้ปรับความคิดเราใหม่ นะครับ ภาระใจหรือเราจะจุดไฟขึ้นมาใหม่ได้ มีภาระใจในงานบางอย่างได้นั้น เราจะต้องมีเข็มทิศที่ถูกต้องคือชี้ไปที่พระเจ้า ชี้ไปที่น้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ย แล้วเราเดินตามนั้นเนี่ย มันจะไม่ล้มเหลวครับ ประสบการณ์ชีวิตผมเมื่อตอบสนองปฏิบัติรับใช้พระเจ้า และรู้ว่า สิ่งนี้เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าที่ดีเนี่ย ทุกอย่างจะรับการสนับสนุนหมดเลย ไม่ว่าเราจะสร้างคริสตจักร เราจะทำอะไรก็ตาม พระเจ้าสนับสนุนทุกอย่างนะครับ เราไม่เคยขาดแคลนในสิ่งใดเลย เพราะว่าเราอยู่ใน ทิศที่ถูกต้อง ทิศที่พระเจ้านำเรา พี่น้องเชื่อไหมครับว่าถ้าท่านอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้า พระเจ้าจะนำเราให้เห็นทุกอย่าง ขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยดี นะครับ ไปได้อย่างดีแน่นอน นั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้า นะครับ ประการที่ประการที่สองก็คืออะไรครับ การจ่ายราคาใช่ไหมครับ การจ่ายราคาคืออะไร คือว่าการที่เราเรียนรู้ที่จะจุดไฟของเราขึ้นมาใหม่เนี่ย เราต้องมีการลงทุนนั่นเอง ถ้าพูดภาษาง่ายๆนะ คือเราทุกคนลงทุนอยู่แล้ว บางคนลงทุนกับความชอบ บางคนลงทุนกับต้นไม้ <laughs> บางคนลงทุนกับรถ บางคนลงทุนกับอะไรครับ เรื่องบางอย่างนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยนะครับ มันจะไปตามความชอบของเรา แต่การจุดไฟหรือการมีภาระใจในทางของพระเจ้าเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ เป็นการจ่ายราคาเพราะว่าเรา ชอบเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือการหรือการที่เราพยายามจะอยากจะได้อะไร แต่หมายถึงว่าเราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนและเรียนรู้ที่จะจ่ายราคาเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคุณค่าที่พระเจ้าให้ นะครับ นั้นภาระใจนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแบบอยู่ๆอัตโนมัติ แต่มาจากการที่เราลงทุนอะไรครับ เวลา ลงทุนชีวิต นะครับ ใครก็ตามที่ไม่ได้เคยลงทุนเวลากับชีวิต จะไม่มีทางประสบความสำเร็จครับพี่น้องครับ แม้เรามารู้จักพระเจ้านะ พระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ ความรอดพระเจ้าให้เราฟรี ไปสวรรค์ถ้าเราเชื่อพระเจ้าฟรี แต่การเป็นสาวกต้องจ่ายราคา นะครับ บอนฮอฟเฟอร์ได้เขียนไว้ว่าการเป็นสาวกคือการจ่ายราคาชีวิต และผลปลายทางคือชีวิตนิรันดร์ผลปลายทางคือพระพร ดังนั้นเองเนี่ยถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะ จ่ายราคาในชีวิตเนี่ย นะครับ เราจะไม่สามารถ ไปถึง ความสำเร็จได้นะครับ เพราะว่า บางครั้งพระเจ้าก็ให้เราเรียนรู้ที่จะเติบโต นะครับ การเติบโตคือการเรียนรู้ที่จะ ใช้เวลากับบางอย่าง การเรียนรู้ที่เราจะต้องยอมให้ออกไปกับบางอย่าง นะครับ ในชีวิตของเรา แล้วผมเรียนรู้อย่างนี้จริงๆว่าการเป็นสาวกเป็นงานที่ต้องจ่ายราคา ลูกาบทที่สิบสี่ ลูกาบทที่เก้าเนี่ยนะครับ ก็บอกเราอย่างชัดเจนว่า ถ้าเราอยากจะเห็นชีวิตของเรานั้นก้าวหน้านะครับ แม้แต่คนในโลกนี้นะ พอถ้าเห็นก้าวหน้ามันก็ต้องมีการลงทุนบางอย่าง และผมก็ได้หนุนใจคนในคริสตจักรเสมอว่า เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้านำเราอัศจรรย์ทุกอย่างในชีวิต แต่มันไม่ได้อยู่ๆมาได้ แต่เป็นความร่วมมือระหว่างเรากับพระเจ้า ใช่ไหมครับ พระคัมภีร์เนี่ยเป็นการร่วมมือระหว่างเรากับพระเจ้า คนที่เขียนพระคัมภีร์หกสิบหกเล่มเนี่ยนะครับ ก็เขียนโดยการทรงนำของพระเจ้า เขียนการการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เหมือนกับพระเจ้าเป็นผู้ที่กำหนดให้เขาทำ แต่ผ่านอะไรครับ ผ่านมือของเขา ผ่านชีวิตของเขา เช่นเดียวกันพระเจ้าทำงานผ่านเรา พี่น้องเชื่อไหมครับพระเจ้าทำงานผ่านเราได้ นะถ้าวันหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะเหยียดออกไปกับชีวิตของเรามากขึ้น ให้เราขอบคุณพระเจ้ากับสิ่งเหล่านี้เห็นไหมถ้าเราต้องตื่นเช้าขึ้นเพื่อแสวงหาพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้า นะครับ หลายคนทีเดียวที่อยากมีเป้าหมายมีความฝัน แต่ว่า ไม่ได้จ่ายราคาอย่างอย่างดี เริ่มต้นแรกคือบางทีเข็มทิศไม่ถูก วันนี้กลับปรับเข็มทิศให้ถูก และหลังจากนั้นเรียนรู้ที่จะ ลงทุนให้ถูก ถ้าพูดภาษาง่ายๆ จ่ายราคาให้ถูกเรื่อง ก็จะทำให้เรานั้นสามารถเห็น เรากลับฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ พี่น้องครับ พระคัมภีร์พระเยซูคริสต์ทำไมพระองค์รักเรา แต่ทำไมพระองค์บางครั้งพระองค์ยอมให้ปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นกับเรา หรือยอมให้เราจะต้องเรียนรู้บางอย่าง อย่าลืมว่าสิ่งความทุกข์ยากบางครั้งพระคัมภีร์บอกเป็นสิ่งที่ดี พี่น้องต้อง ต้องแยกระหว่างความทุกข์กับความยากลำบากนะ ความยากลำบากไม่ใช่ความทุกข์เสมอไปใช่ไหมครับ ถ้าเรายากลำบากแล้วผลมันได้คุ้มอ่ะเราก็ยินดีจะยากลำบากถูกไหม ใช่ไหมครับ ผมเคยไปแจกใบปลิวแฟลตคลองจันทน์นะยี่สิบแปดแฟลตผมแจกใบปลิวทุกห้องทุก ทุกตึก ตอนที่ผมรับใช้พระเจ้าใหม่ๆเนี่ยผมแจกลำบากรองเท้าปีนึงเปลี่ยนหลายคู่ เดินตามซอยต่างๆแต่ผมไม่ได้มีความทุกข์ผมมีความสุขว่าได้รับใช้พระเจ้า แต่บางครั้งไอ้ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะว่าเราเข็มทิศเราไม่ถูกเราไม่ได้ชี้ไปที่พระเจ้า เราไม่ได้วางใจพระเจ้า เมื่อไหร่ก็ตามเรากลับมาใหม่นะพี่น้องที่เราจะเรียนรู้ที่จะเดิน กับพระเจ้าเนี่ยพี่น้องความยากลำบากจะไม่กลายเป็นความทุกข์แต่ความยากลำบากจะกลายเป็นความสุขในชีวิตเราได้เห็นไหมเพราะเมื่อเรากลายเป็นความสุขเรามีสันติสุขได้เนี่ยก็มีความชื่นชมยินดี พี่น้องบางครั้งเนี่ยขอพระเจ้าด้วยกันนะพี่น้อง การเป็นสาวกเนี่ยเราเรียนรู้เรื่องชีวิตข้างในมาก มาก พอๆกับภายนอก พอๆกับการปฏิบัติภายนอกดังนั้นทำไมเราถึงพูดเรื่องการจุดไฟเพราะเราผมอยากหนุนใจพี่น้องทุกคนว่า พระเจ้าต้องการ สร้างใจของเราใหม่ เป็นใจใหม่เป็นใจที่ชื่นชมยินดีเป็นใจที่มีไฟกับพระเจ้าเอเมนไหมครับ นะครับนั้นอยากหนุนใจนะให้เราอธิษฐาน ก่อนที่เราจะกลับบ้านไปในวันนี้ก่อนไปคริสตจักรของเรากลับไปยังหมู่บ้านของเราขอให้เราเป็นคนใหม่ที่มีจิตใจ ที่มีกำลังจากพระเจ้าเอเมนไหมครับ